คนดีและคนไม่ดีก็อยู่ในคนคนเดียวกัน หากเรามองคนอื่นเป็นคนไม่ดี เราต้องทวนกระแสกลับมาดูตัวเอง ว่าไอ้สิ่งที่เขาไม่ดีนั้น ตัวของเราเองมีไหม มองทุกคนให้เหมือนกับมองตัวของเรา เขามีความอิจฉาริษยา เราล่ะ มีไหม เขาอยากได้อยากมี เราล่ะ มีไหม เขาอยากฟังแต่คำสรรเสริญเยินยอ เราล่ะ มีไหม เราเคยผิดพลาดอะไรมา เขาก็เคยผิดพลาดกันมาเหมือนเหมือนกันกับเรา ทุกคนต่างก็เคยผิดพลาดกันมาด้วยกันทั้งนั้น ที่มันทำผิดพลาดก็เพราะว่ามันไม่รู้ ถ้าหากว่ามันรู้แล้ว ใครล่ะจะกล้าทำผิด อย่ามัวไปเสียเวลากับการมองความผิดพลาดของคนอื่นเลย แก้คนอื่นมันแก้ยาก หันมาแก้ตัวเองเสียดีกว่า แก้ตัวเองอย่าให้กลับไปผิดพลาดอีก แก้ตัวเองให้กลับเข้าสู่เส้นทางสงบ ความสงบนั่นแหละ เป็นเส้นทางแห่งความปกติ เครื่องมือและวิธีการไปสู่เส้นทางแห่งความสงบ คือ ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา ทานคือการเสียสละ ศีลคือการวางใจให้อยู่ในเส้นทางของความเป็นปกติ สมาธิคือการพัฒนาจิตเพื่อให้จิตได้เห็นความจริง ปัญญาคือความรู้ในความจริง เมื่อได้เห็นความจริงอันเป็นที่สุดแล้ว จะเอาอะไรล่ะ มาทำผิดพลาดได้อีก เครื่องมือทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานี้ คือเครื่องมือรักษาใจ รักษาใจตนก็เหมือนรักษาคนทั้งโลก